สวัสดีนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฮะรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้าโตโยต้านะฮะโดราเอมอนนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบครับคันนี้นะฮะภาษีขาดมิถุนาปี 2567นะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมครับผมรถคันนี้นะฮะขับได้นะพี่นะขับได้นะพี่แอร์เย็นนะครับผม ขับได้แอร์เย็นนะคันนี้นะฮะช่วงล่างประมาณ 80% ครับผม มาชมข้างหลังกันดีกว่านะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ เอาไปให้ลูกหลานลองหัดขับได้ครับพี่นะเอาไปให้ลูกหลานนะฮะลองหัดขับรถได้นะครับผม ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับเหมาะสำหรับหน้าฝนอย่างนี้นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับอันนี้เบาะนะฮะตอนหลังนะครับผม มาชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวชมห้องเครื่องก่อนนะครับเอาเป็น step step นะไปนะครับผม อุ้ย แบตมันไม่มีบาร์นะพี่แบตมันไม่มีมานะ ฮะ อันนี้ผมเอาแบตรถเก๋งคันนั้นนะครับผม มาลองคันนี้ให้ดูมาลองใส่คันนี้ฮะ ให้ชมกันดีกว่า น้ำไม่ดันความไม่ไหลครับพี่ขับมาเป็น100 โลแล้วนะฮะยังไม่พบปัญหานะครับผม มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ถือว่าติดง่ายอยู่นะครับเครื่องยนต์นะ เสียงอะไร เสียงอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่พี่รถราคานี้นะครับผมอย่าไปคิดเยอะพี่ เอาไปใช้งานนะพี่นะรถเป็นเอาไปใช้งานกันนะฮะ เป็นไงครับพี่เครื่องเดินนิ่งไหม เครื่องเดินเรียบๆไหมครับผมคันนี้นี่ คันนี้นี่เป็นเครื่องหัวฉีดนะพี่นะอันนี้คือเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับเท่าที่ผมขับมาก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะเบื้องต้นนะครับผมก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอยู่นะครับโอ้ยลืมเปิดแอร์นะฮะลืมเปิดแอร์เลยอ่ะนี่ครับผมเปิดแอร์แล้วนะฮะ เป็นไงครับผม เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็นนะครับผม ระบบอย่างอื่นทำงานได้ปกตินะครับมาลองเปิดไฟกันดีกว่า เปิดไฟแล้ว นี่นะครับพี่ ก็ถือว่าทำงานได้ปกติอยู่ครับผมเหมาะสมกับราคานะฮะคันนี้ ไฟฉุกเฉินนะฮะใช้ได้นะครับผม สำหรับคันนี้นะฮะสำหรับค่าตัวรถคันนี้นะครับผม จัดโปรโมชั่นอีก1คันนะครับผม 18,500 บาทเท่านั้นนะครับผม 18,500 บาทเท่านั้นนะครับ วันที่สำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่จะมาขับกลับนะเอาแบตมาด้วยนะเอาแบตมาด้วยนะครับผมไม่ได้แถมแบตให้นะครับผมถ้าจะเอาแบตนะครับผมบวกอีก 1,000 นะครับผมบวกอีก 1,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมหาแบตให้ไปนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะเบอร์โทรครับผม 095 970 5648 ครับผม 095 970 5648 นะครับผมสนใจโทรมาครับสามารถวิดีโอคอลได้ครับผมเอกสารครบนะฮะ รถอยู่อยุธยานะครับผมอยุธยานะ สนใจโทรมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ